100% เลย เรากินไก่ไปเลยเจ็บใจเสียเลยไม่ต้องไปบอก ทำงานไม่เอา
ไม่เอา
ครับ มาไปครับข้าวขาหมูองค์หลวงปู่นะครับ วันนี้มาแจกกันแล้ว มาเลยครับมาเลย มาเลย
เอาช้อนไปช้อนไป
ขอบคุณครับเอาซ้ายออกขวานะครับ
ช้อนไปช้อนไป
นี่เลยครับสองมือครับให้ไว
ช้อนมาช้อนมาช้อนมากินที่
เร็ว
ไม่มีแรงเดินพี่น้องเอ้ย
เร็วเร็วไว
เอาเดิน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 
เดินเดินเดิน
ไม่เอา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 ถุงดำไม่เอาถุงดำ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
เดินขายกับเขาอะได้4-5 ตัวแล้ว
หยิบเลยครับ
น้ำต้มพี่น้อง
หลวงปู่นะครับผมได้นำข้าวขาหมูมาแจกพี่น้องนะครับหิวเดินเข้ามานะครับ
ข้าวขาหมูจ้า
ข้าวขาหมูนะครับหยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลย
หยิบ
ไม่พอที่เดินไปหยิบอีกเจ็ด
ได้เลยครับ หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ไป อร่อยทั้งนั้น
สวัสดี
ครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับหยิบเลยครับพี่ หยิบเลยครับ
ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมู แมวน้ำเลย
อ้าว นี่มีอยู่ตรงนี้เองเอายัง
เอาแล้วนี่ไง
นี่ขนาดน้ำยังอร่อยเลย